สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางในรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์เนาะสำหรับสาวสามลาวนะครับ ต้องขออภัยที่ผมไม่ได้ลงให้ในช่องทาง YouTube นะครับพี่ๆเนาะก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ในช่องชุมชนนะครับว่าท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางแล้วก็ผมลงไว้ในกลุ่มนะครับพี่ๆไม่ใช่ว่าผมอยาก เขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าผมอยากดึงพี่ๆสมาชิกเข้ากลุ่มนะครับ แต่ว่าบางครั้งบางวันเนี่ยผมทำงานงานหลักควบคู่ไปด้วยนะครับเนาะบางวันไม่มีเวลาลงคลิปนะครับพี่ๆอย่างท่านใดที่ชื่นชอบติดตามแนวทางเนาะก็สามารถดูที่กลุ่มได้เป็นกลุ่มฟรีนะครับพี่ๆย้ำอีกทีเป็นกลุ่มฟรีเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็คือเข้าไปแล้วไม่ชอบเราก็ออกมาได้นะครับพี่ๆ ก็คือที่อยากให้เข้ากลุ่มเนี่ยก็เพราะว่าบางวันเนาะบางวันผมไม่มีเวลาลงคลิปในช่องทาง YouTube นะครับประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้3ลาวนี่ลงในกลุ่มก็ลาวสามัคคีนี่หลุดเนาะสามัคคี VIP กับลาวอาเซียนเนี่ยน่าจะมาสายลูดนะครับเนาะเจาะไม่มานะครับ ส่วนแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยติดตามนะครับ กาชาดเมื่อคืนผมให้ 2 กับ 8 ผลที่ออก 3 2 7 กับ 1 9 8 ไม่มาท่านใดเอา 2 ไปวิ่งไปรูด เข้าไปที่ 27 ตรงๆ เน้นๆ นะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 10367 ใครรูดที่ 6 เข้าไปที่ 67 ตรงๆ เน้นๆ ส่วนท่านใดเอา 0 ไปวิ่งไปรูด เข้าไปที่ 03 นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ให้ 1 กับ 8 ผลที่ออก 459 กับ 47 อันนี้หลุดนะครับ หุ้นดาวโจนส์เนาะ หุ้นดาวโจนส์เนี่ยก็ยังเดินไม่ดีนะครับพี่ๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนลาวกาชาดนะครับในคืนวันที่ 28 เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ กาชาดนะครับพี่ๆผมคืนนี้ผมให้ไปที่เลข 6 กับเลข 2 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 2 21 26 29 61 67 69 3 ตัว 621 นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 08 86 87 20 26 27 3 ตัว 208 นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆคืนนี้ หุ้นดาวโจนส์ผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 4 40 42 48 10 12 18 3 ตัว 142 นะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับในรอบดึกนะครับลาวกาชาด ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับค่ำคืนวันที่ 28 ตุลาคม 2568 ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ